การสร้างเจดีย์ มีอานิสงส์มากมาย หลวงปู่ท่านไปเห็น เห็นที่เจดีย์ชเวดากอง คนไปกราบไปไหว้เจดีย์ชเวดากองเยอะมาก ทั้งวัน ทั้งวันทั้งคืนนี่ก็ถึงสี่ทุ่ม สามทุ่มสี่ทุ่มที่เขาปิดนั่นแหละ ถึง คนถึงจะออกจากเจดีย์ เช้าก็เริ่มตั้งแต่เช้านะ ไปสวดมนต์ไปไหว้เจดีย์ไป ไปเวียนเทียน ส่วนมากก็ไปสวดมนต์กัน สวดมนต์นั่งสมาธิ แล้วก็ไม่ใช่ชเวดากองอย่างเดียวนะ ที่พม่าเขามีเจดีย์เยอะมาก ทุกหมู่บ้านทุกตำบล ทุกเมืองก็ว่าได้ คือจะเป็นเจดีย์จำลองชเวดากอง หรือเป็นเจดีย์ สี่พระองค์ เจดีย์พุทธเจ้าสี่พระองค์ หรือเจดีย์ เชตังดอ หรือเจดีย์หลายๆเมืองนะ ที่สำคัญสำคัญเจดีย์เก่า ที่สมัย พระมหากัสสปะไปสร้างไว้ ก็มีนะอยู่บนยอดเขา เจดีย์ชเวติงดอ ชเวติงดอ เจดีย์นั้นก็เป็นเจดีย์ที่อยู่บนพอดยอดเขากำลังบูรณะกำลังก่อสร้าง สร้างตั้งแต่สมัย พระมหากัสสปะเถระที่ท่านออกเผยแผ่ธรรม พระมหากัสสปะเถระเป็นพระธุดงค์ ท่าน ท่านอยู่ธุดงค์ถือธุดงค์เป็นวัดนะ เนสัชชิกังคังนะ อยู่ป่าเป็นวัดนะ ท่านอยู่ป่าเป็นวัด ถือธุดงค์ เป็นพระเถระที่มี ร่างกายแข็งแรง ท่านอายุร้อยยี่สิบปี ในประวัตินะ ในประวัติชเวติงดอนะ เห็นท่าน นำอัฐิธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปบรรจุไว้ที่เจดีย์ชเวติงดอ ก็มีคนไปกราบไปไหว้นะ มีคนไปกราบไปไหว้ ตลอดทั้งวันเหมือนกันนะ คือไปกราบไปไหว้ขอศีลขอพรแล้วได้โชคได้ลาภ ได้ความสบายใจได้คลายความทุกข์นะ ทุกเมืองนะ ทุกเมือง ยิ่งทางเมืองทาง ที่เป็นเจดีย์ พันๆองค์หมื่นๆองค์ ที่พุกามนะทางด้านโน้น เจดีย์เยอะมากนะ เจดีย์เก่า คือชาวบ้านที่มีความเลื่อมใสศรัทธานะ เป็นลานเจดีย์นะ เจดีย์ประมาณหมื่นองค์ ที่เป็นเจดีย์เก่าหักพังลงมาบ้างก็มี